ยอดเยี่ยมมากครับทั้งน้องพัดและน้องพันธุ์ที่คิดหาทางและใช้ความพยายามแก้ไขปัญหาและที่เยี่ยมยอดที่สุดก็คือทั้งคู่ช่วยเหลือซึ่งกันและกันเมื่อต้องเผชิญหน้ากับปัญหาครับ ก่อนจะอาบน้ำม้าสิ่งสำคัญที่ต้องทำอีกอย่างหนึ่งก็คือการทำความสะอาดใต้กีบม้าครับ
ถ้าเกิดเราไปขี่เนี่ยถ้าเกิดมันมีเศษหินหรือเศษอะไรเข้าไปยัด นะครับเวลาม้าไปวิ่งก็จะเจ็บขานะเพราะนั้นเราก็จะแคะกีบตรวจดูก่อนที่เราม้าไปใช้งานหรือเอาไปขี่นะครับ ครับทีนี้เวลาจะยกขาม้าเนี่ยนะครับไปถึงเนี่ยนะครับจะให้เราลูบก็ใช้มือค่อยๆมาถึงก็ค่อยๆลูบไปก่อนนะค่อยๆลูบไปนะครับแล้วบอกเขาว่ายกนะครับพอเขายกปุ๊บยกขาขึ้นมานะครับแล้วก็มือนี้ขวานี่นะครับล็อกไว้อย่างนี้แล้วเวลาที่ม้าดิ้นนะครับมันจะได้ไม่หลุดแล้วเอาเราก็ดูว่ามีอะไรอยู่ในนี้ไหม นะครับ
เมื่อพี่สมศักดิ์ทำให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วก็ถึงเวลาที่เด็กๆจะต้องลงมือทำด้วยตัวเองแล้วล่ะครับงานนี้ต้องอาศัยความกล้าเพิ่มขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งเพราะจะแคะกีบม้าได้ก็ต้องยกขาม้าให้ได้ก่อนครับ และเพื่อความปลอดภัยพี่สมศักดิ์จะคอยช่วยดูแลอยู่อย่างใกล้ชิดครับ
นี้เดี๋ยวให้เราทั้งสองคนนะลองทดลองแคะกีบม้าดู มั่นใจไหมครับ
ไหวไหมพัดว่าไง พันละครับ พันละครับ โอเค ตกลงงั้นเราให้พันลองก่อนนะครับ <laughs> เอาก็เพื่อเป็นการฝึกความกล้าของเราไงครับ
แล้วหนูทำให้ดูก่อนก็ได้
เมื่อแฝดพี่กล้าและขออาสาก่อนทุกครั้งกับแฝดน้องที่ดูจะกลัวมากกว่าและไม่เคยขออาสาลงมือก่อนเลยสักครั้งผู้ใหญ่หรือพี่เลี้ยงอย่างผมควรทำอย่างไรเรื่องนี้คุณหมอช่วยได้ครับ
มันก็อีกประเด็นเดียวกันเลยว่าเขาเรียนรู้ซึ่งกันและกันว่าอันไหนใครทำได้ดีกว่ากันน่าจะเป็นจุดพิเศษสำหรับแฝดคู่นี้นะครับคือเขาเรียนรู้กันในกันและกันแล้วก็เชื่อมั่นซึ่งกันและกันนะครับพันเขาก็เรียนรู้ว่าเฮ้ย พี่พัดจะต้องเข้าหาม้าก่อน เพราะพี่พัดชอบม้าไม่กลัวแต่อย่างไรก็แล้วแต่เราก็คงจะต้องช่วยอีกฝ่ายหนึ่งอย่างน้องพันนะครับก็คือว่า อาจจะให้กำลังใจเขาว่าเฮ้ยเขาทำได้ นะครับหรือ พัดอาจจะอยู่ในแนวสนับสนุนนะครับเพราะเราก็เคยเห็นฉากหนึ่งที่พัดทำได้ดีก็คือช่วยให้น้องสามารถ ลูบม้าเอาชนะความกลัวได้นะครับเราก็อาจจะให้พัดช่วยแทนที่พัดเริ่มก่อนพัดกลับกลายเป็นฝ่ายช่วยนะครับอันนั้นก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำได้กับอีกส่วนหนึ่งก็คือพ่อแม่อาจจะให้กำลังใจ พันนะครับ ว่าเฮ้ยลูกทำได้ลองอย่างนี้สิลองงั้นสินะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องของการให้กำลังใจแล้วก็ให้เขาได้มองตนเองใหม่ว่าเฮ้ยไม่ใช่ว่า ฉันทำอันนี้ไม่ได้ฉันก็ทำได้เหมือนกันถ้าฉันพยายามหรือเปิดโอกาสให้ตนเองบ้างเล็กน้อยนะครับ
ให้น้อง
โอเค
พันลองก่อนดีไหม
ทำกัน ดี ทำ
จะได้ฝึกตัวเองไงครับเห็นไหม ครูสมศักดิ์ยกไม่มีอันตรายเลยเดี๋ยวครูสมศักดิ์จะคอยสอนข้างๆขาหน้าไม่เป็นไรหรอก
ไม่เห็นทำอะไรเลย
นะ มาจะได้คุ้นกับม้ามากขึ้นเดี๋ยวคุณครูจะคอยสอน
เดี๋ยวครูจะทำพิธีมอบ ที่แคะกีบให้ รับ
รับตำแหน่งอะไร ส่งมอบกันต่อ
เชิญ
ค่อยแล้วลูบไปก่อน
รูปสักษาสอง
ลูบไปข้างล่างครับลูบไปข้างล่าง
แล้วก็บอกว่ายก อุ้ยขอบคุณ
ด้วยความไม่มั่นใจน้องพันจึงขอให้พี่สาวผู้กล้าหาญทำให้ดูก่อนครับซึ่งพี่พัดก็ยินดีและเต็มใจเป็นอย่างยิ่งครับ
ค่อยๆลูบไปลูบไปลูบไปที่ขาลูบ
เด็ดดม
บอกยกดิยก
เด็ดดมยกยก เด็ดดมไม่ยก
ไม่ยกทำไง ลองบีบตรงนี้นิดนึงบอกว่ายกบอกตรงนี้เขาก็ยกละ ยก
ยก
ยกมือ มือ
ประคองเลย
ปึ๊บ ค่อยระวังมันจะค่อยระวังเขาจะวางขาปึ๊บ ยืนทางด้านนี้ เอาขาทางนี้ออกเวลาเขาวางเท้ามาจะได้ ลองแคะดูดิ แคะแรงๆเลยครับแคะแรงๆอ๋อแล้วอ่ะ
เหนียวจัง
เป็นไงพัด ยกขาม้าแล้วก็แคะกีบม้า
หนุกดีอ่ะ
นุกดีตื่นเต้นไหมตอนแรก
เต้นมันหนักอ่ะ
ตื่นเต้น มันหนักใช่ไหมครับยกหนักเหมือนกันแต่พอรู้เทคนิคแล้วม้าเขายอมง่ายไหม ยกง่ายเลยแล้วแคะยากไหมครับ ไม่ยากเก่งมากเก่งมากครับเห็นไหมการลองสิ่งอย่างเงี้ยไม่ใช่เรื่องยากเลยแค่เรากล้าใช่ไหมครับพัด <laughs> ทีนี้ก็ดาถึงตาพัดแล้วแหละ <laughs> ไม่ต้องทำหน้า เดี๋ยวลองดูไหมครับนะถ้าพันตั้งใจสักอย่างต้องทำได้
ก่อน
เทคนิคง่ายๆ
ยกแล้วป่ะ
ยก
ยกแล้วเห็นไหม
ประคองประคอง
เอามือซ้าย
ประคองเลยอึ๊บ
หนักป่ะอ๋อ
เอาตรงตัวตะขอ เช็ดขึ้นไปขูดขึ้นไปไอ้ตรงสามเหลี่ยมข้างบนนั่นน่ะ
เป็นไงบ้าง แค่กีบม้า น่ากลัวอย่างที่คิดไหม ไม่ทำได้ยัง เห็นไหมเราอย่าเพิ่งไปกลัวก่อนที่จะได้ทำนะครับเราลองทำก่อนสุดท้ายมันอาจจะไม่ได้ยากแล้วก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะ แถมสนุกด้วยเนอะ ลองอีกไหม
ไม่เป็นไร
เอาละครับ ทีนี้ก็ได้เวลาอาบน้ำให้เดชอุดมแล้วล่ะครับ ซึ่งขั้นตอนในการอาบก็เหมือนกับการอาบน้ำคนอย่างไงอย่างนั้นเลยทีเดียวครับ คนใช้สบู่ม้าก็มีสบู่เหลวสำหรับม้าเหมือนกัน คนใช้ผ้าขนหนูหรือใยบวบขัดขี้ไคลม้าก็ใช้เหมือนกันครับ
อย่าไปถูแรงอย่าไปถูแรงมันเจ็บ ถ้าถูแรงมันเจ็บไหมคะ
อ๋อไม่เจ็บหรอกครับ
การขัดตัวให้เดชอุดมเป็นไปอย่างสนุกสนานครับ โดยเฉพาะน้องพัดใส่ใจทุกรายละเอียดทุกซอกทุกมุมเลยทีเดียวครับ
เด็ดอุดมชอบไหม เด็ดอุดมจ๋า ทำไมเด็ดลง ไม่ตอบ
ในการทำงานทุกๆอย่าง ถ้าเราตั้งใจใส่ใจและทำด้วยความสนุก นอกจากผลงานจะออกมาดีแล้ว เราเองก็จะมีความสุขในการทำงานด้วยครับ
เจ้าคางคกฝนตกก็เอาหากิน เดินบนดินกระโดดยังยังหากินแมงเม่าแผลบแผลบ เมื่อมันกินหามันก็สั่นละเรือ สั่นละเรือแผลบแผลบ
ตลอด2วันที่ผ่านมาทั้งน้องพัดและน้องพันธุ์ได้ทำความคุ้นเคยกับม้าผ่านภารกิจมากมายหลายอย่าง ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วที่ทั้งสองคนจะต้องรวบรวมความกล้าอีกครั้ง เพื่อขึ้นขี่บนหลังม้าครับ ซึ่งเด็กๆก็อยู่ในชุดพร้อมขี่ม้าแล้ว